こんなできそうもないでごめんね。だけど本当のところこのまま No say と口をつけばどこにあるにだろう。明日にはまた全部忘れて、きっと自分の空も呆れて思い出せずに頭の中は来るね。
Hey yo guys, welcome to the video guitar tutorials blues from Lucky Tapes feat. kojikoji in an acoustic version. Okay, the first thing is I will speak in a Thai language, and if you want a chord, when I make the chord finish, I will post the link in the description and you can take it. Oh, I forgot to tell you something is this music is only 4 chords, and if you don't want to play, follow on my chord. You can play 4 chord and loop. The first is G sharp minor 7, C sharp major 7, G flat major 7, and the last E flat 7. Okay, and loop. That's all. สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเล่นเพลง Blue ของ Lucky Tapes นะครับในเวอร์ชันอะคูสติกนั่นเอง ก็ในส่วนของคลิปนี้นะครับก็เป็น part แรกผมจะสอนแค่ท่อนฮุกก่อนนะครับของฮุกแรกของมาเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องรู้ก็คือเพลงนี้จริงๆแล้วมันมีแค่4คอร์ดนะครับแล้วก็ loop ทั้งเพลงเลยนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับผมก็ที่เหลือจะเป็นการดัดแปลงคอร์ดของเขาเองนะครับ มาเริ่มกันเลย คอร์ดแรกที่ทุกคนต้องรู้นะครับก็คือคอร์ด G sharp minor 7 ครับผม ต่อมา D flat 9 ครับ แล้วก็ G flat major 7 ครับ ต่อไปครับผม E flat 7 flat 9 ครับ แล้วก็คอร์ดสุดท้ายนะครับ E flat 7 ครับ โอเค ก็อย่าเพิ่งไปใส่ใจชื่อคอร์ดมากเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะมนุษย์ต่างดาวนิดนึงครับชื่อคอร์ดในส่วนต่อมานะครับ เราก็ต้องมารู้จักกับจังหวะเพลงก่อน ในการ pattern การเล่นของเพลงนี้นะครับ จริงๆมันมีอยู่แค่ pattern เดียวนะครับ ถ้าใครมันไม่อยากจะยุ่มหยิมกับเรื่องอะไรแบบนี้ก็เล่นไปเลยครับ ก็คือ ดีตบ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 ดีโอเค ทั้งเพลงเล่นแค่นี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดู ดีตบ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 ดีโอเคครับ แค่นี้นะครับผม แต่ถ้าใครนะครับอยากเล่นให้เหมือนเวอร์ชันอะคูสติกแบบเป๊ะๆเลยนะครับ มันก็จะเพราะขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็ pattern ก็คือเบสดีตบดีตบดีเบสดีตบดีตบดีเบสดีตบดีตบดีเบสดีตบดี ตบดีดโอเคนะครับ pattern จะเป็นประมาณนี้นะครับผม trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตอนที่เปลี่ยนคอร์ดจาก E flat 7 flat 9 นะครับเป็น E flat 7 ค่อนข้างที่จะเร็วใช่ไหมครับก็คือ B ตบดีด ก็ถ้าใครยังไม่ค่อยชินก็อาจจะเปลี่ยนไม่ค่อยทันนะครับทริคก็คือเราคงนิ้วนางกับนิ้วก้อยไว้ที่เดิมครับแล้วก็เปลี่ยนจากนิ้วก้อยขอไปครับนิ้วชี้นะครับที่อยู่สาย4 fret 5นะครับไปยังสาย2 fret 4นะครับแล้วก็เปลี่ยนจากนิ้วกลางที่อยู่สาย2 fret 5ไปยังสาย4 fret 5แทนครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหมครับค่อนข้างง่ายขึ้นเยอะเพราะว่าเราไม่ต้อง move ทั้งนิ้วนะครับไม่ต้อง move ทั้งมือ move แค่2นิ้วก็พอนะครับก็ทำให้เล่นง่ายได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผม หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเล่น pattern เบสดีดตบดีดแล้วก็ฮัมเพลงไปแบบช้าๆให้ฟังนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดของฮุกแรกก็น่าจะประมาณนี้นะครับใครมีอะไรสงสัยเนี่ยสามารถถามลงคอมเมนต์ได้เลยถ้าคนงงตรงไหนเยอะนะครับผมอาจจะทำคลิปอธิบายแยกอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยอยากให้ผมแก้ตรงไหนอยากให้ผมปรับตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมทำคลิปอะไรแนวนี้เหมือนกันสำหรับ part 2เนี่ยมาเมื่อไหร่ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้ามีเวลาว่างก็อาจจะทำนะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะมาแน่ๆนะครับ ก็ okay you guys, if you have a question you can ask in the comment and thanks for watching สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ